ปาดพี่น้องครับ มาเบิ่งนำกันเด้อครับบัดนี้ปาดที่โท สำหรับตอนนี้เนาะครับ พาพี่พาน้องเบิ่งครับนี่ป่าต้นยางนาครับ โอ้หลายร้อย ต้นหลายพันต้นเลยทีเดียวครับสำหรับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมานี่เด้อนะครับเนาะ สำหรับพื้นที่ ใดนะครับ มีลักษณะของป่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นนี่ โอ้เป็นตาสอนหลายเนาะครับเนาะเอานะครับเอาสวัสดีกันก่อนครับ แฮปปี้การเกษตรชาแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร มาคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเอาสำหรับมื้อนี้กะ เฮาสิมาเว้าจานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ป่า ยางนานะครับ ที่มีความเหมาะสมนะครับในการสิเพาะเห็ดครับ อีกป่าหนึ่งนะครับที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ และก็ของประเทศไทยเนาะครับเนาะ ซึ่งเจ้าของ สถานที่เจ้าของสวนเพิ่นนี่ เป็นผู้บริหารสถานศึกษาครับ เป็นอดีตผู้บริหารสถานศึกษา ของจังหวัดขอนแก่นครับเพิ่น มีความสนใจนะครับในการเฮ็ดการเกษตรนะครับ นอกจากยอดเยี่ยม เกี่ยวกับเรื่องของการ บริหารสถานศึกษานะครับ เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนหลายๆหม่องแล้วนะครับ ท่านมีความสนใจในการเฮ็ดการเกษตรนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ พบกับท่านผู้อำนวยการวีระเดชซาตาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับครับ ท่านผู้อำนวยการวีระเดชซาตาครับ ผู้อำนวยการสถานศึกษา เพิ่นเป็นอดีตผู้อำนวยการสถานศึกษา หลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำพองศึกษา อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนขามแก่นนคร และก็ล่าสุดก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนคร วิทยาลัยนะครับเอาเบื้องต้นนะครับ ให้ท่านผู้อำนวยการแนะนำตัวจักหน่อยครับ นิดนึงครับครับตอนนี้ครับ
ครับครับ สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ก็ท่านผู้อำนวยการขวัญชัย ภูเฉลิมนะครับ ซึ่ง เป็นที่ชื่นชมของผมมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่เป็นข้าราชการครู เป็นผู้บริหารนะครับ ที่บอกว่าชื่นชมคือเป็นคนขยัน บ้านเฮาเอิ้นคนดูคนมัน
คนดูคน
คนดูคนมัน
<laughs> ครับ
นะครับ เรื่องที่มาปลูกยางนานี่ มันเป็นความชอบครับ เพราะพ่อแม่ของเรานี่เป็นชาวไร่ชาวนา เราอยู่กับ ต้นไม้มาโดยตลอด ก็เลยมาเห็น ว่าเอ๊ะเมื่อ10 ปีที่แล้วเรามีที่อยู่แปลงเนี้ย เราก็เลยว่าจะปลูกอะไรดี หลายคนก็แนะนำหลายๆอย่าง
ครับ
แต่ เอ๊ะถ้าเราชอบคือเราชอบต้นยางนามาก
ครับ
ไม่รู้เป็นยังไง ถ้าพูดถึงต้นยางนาเนี่ยปลูกเป็นป่าครั้งแรกนี่คืออยู่ที่โรงเรียนโนนโพสีวิทยาคม
ครับ
อันนั้นก็ ปลูกไป 400-500 ต้น ตอนนี้ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเห็ดระโงก
ซุปเปอร์มาร์เก็ตเห็ดระโงก
ให้ กับชาวบ้านโนนไปแล้ว
ครับผมครับ
ตีหนึ่งตีสองนี่ไฟสว่างหมดนะครับถามนักการภารโรง
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ทุกคนก็คิดได้ว่าการปลูกป่าเนี่ยการปลูกต้นไม้นี่มันมีประโยชน์มีคุณค่ามาก
ครับ
ผมก็เลยเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว
10 ปีที่แล้วครับ
ครับ10 ปีที่แล้วก็เลย ไปซื้อต้นเนี่ยฮะต้นกล้า ยางนาเนี่ยเล็กๆครับไม่คิดว่ามันจะรอดหรอก
ครับ ครับ เออ
เอามาไถมาปลูกไว้ นะมาไถมาปลูกไว้ ก็ปลูกประมาณสัก400 ต้น
400 ต้นเนาะครับ
ครับประมาณ400ต้นในนี้
พื้นที่ตรงนี้ครับท่านผอครับพื้นที่ตรงนี้นี่
ครับ
จำนวนกี่ไร่ครับทั้งหมด
ประมาณ10 ไร่ครับ
ประมาณ10 ไร่เนาะครับประมาณ10 ไร่แล้วก็ปลูกต้นยางนานี่ตอนนี้ประมาณ7
แต่เรา ประมาณ 7 ไร่
ไร่ครับประมาณกี่ต้นเนาะครับเนาะ
ประมาณ7 ไร่ก็ประมาณ400 ต้น นะครับ
400 ต้นนะครับโอ้ครับผมคูรับพี่น้องครับ
ปล กบ้างตายบ้างครับ
ครับ
แต่ก็ตรงไหนตายเราก็พยายามซ่อมแซมมันขึ้นมา
ครับ
เหลือไว้3 ไร่กะว่าจะปลูกไม้ผลทานกัน
ครับครับซึ่ง พื้นที่ตรงนี้นะครับพิกัดนี่อยู่ที่ไหนเนาะครับท่านผอ่
อยู ถนนมิตรภาพนี่แหละครับ
ครับโอ้รถวุ่นวันวุ่นวันอยู่ครับพี่น้องครับ
ทางไป ครับ
ครับ
ทางไปอำเภอน้ำพองนี่แหละนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
เออ โอ้ครับครับ
แต่
ซึ่งตอนนี้นี่คือมีต้นยางนานะครับ
ครับ
รุ่นที่หนึ่งนี่ประมาณ
ประมาณสัก400 ต้น
400 ต้นนะครับและนอกจากนั้นครับ ท่านผู้อำนวยการนี่ท่านก็มาปลูกแซมเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเห็นบอกท่านผู้อำนวยการอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องครับ อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเบิ่งนำกันเด้อครับนะโดยเฉพาะยิ่ง แฟนครับของแฮปปี้การเกษตรชาแนลครับบุ้ยนี่ครับ
อันนี้ก็เป็นต้นตะเคียนทอง
อันนี้ ต้นตะเคียนทองต้นแคน
บ้านเฮาเอิ้นต้นแค้น
บ้านเฮาเอิ้นต้นแคนครับพี่น้องป๊าดอันนี้ปลูกได้จักปีแล้วครับนี่
ครับ ประมาณ2 ปีแล้วครับเพราะเราปล่อยตามธรรมชาติ
2 ปีแล้วนะครับเนาะ 2 ปี แต่ว่าต้นยางนาเนี่ยที่ใหญ่ๆนี่จักปีก็ครับนี่
ครับ ประมาณ10 ปีนี่แหละครับ
ประมาณ10 ปีครับพ่อแม่พี่น้องครับ10 ปีแล้วครับนี่สำหรับต้นยางนาเนาะนะครับเอาส่วนต้นแคน ต้นตะเคียนทองนี่ได้2
ครับ
ปีแล้ว
<laughs>
อันนี้คือรุ่นที่2 หมายความว่าอันรุ่นแรกนี่คือต้นยางนา
ครับ รุ่น ครับ
รุ่นที่2นี่คือรุ่นนี้มันต่อ
ครับเราปลูกไปแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติไม่ได้ดูแลอะไรมัน
ครับเป็นไม้ป่าเนาะครับก็เลยเฮ็ดแบบ
เพียงแต่ เป็นถือว่าเป็นไม้ป่า
เป็นแบบป่าแบบธรรมชาติเนาะครับ
ครับ
และนอกจากนั้นเห็นบอกมาปลูกอีกนะครับเอาภาพไปเบิ่งอีกนะครับ
ครับ
สำหรับปีนี้เนาะอันนั้นคือปลูกเมื่อปีที่ผ่านมานะครับเอาจังมาเบิ่งกันเด้อครับว่าพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมครับ
ครับ
สำหรับในการที่ เอาเสื้อเห็ดระโงกครับ Happy Mushroom จากแฮปปี้การเกษตรครับมาลงนะครับเนาะ
ครับ
ครับอันนี้คือจังไดครับนี่
อันนี้เป็นพลเมืองใหม่ปีนี้ครับ
โอ้พลเมืองใหม่ปีนี้ครับ
ครับ
ต้นพยุงนะครับ
ครับพลเมืองใหม่ปีนี้ ปลูกเสริมเข้าไปครับ
ปลูกเสริมเข้าไปเนาะตรงบริเวณช่องว่างนะครับ
ตรงช่องว่างก็ปลูก
ช่องว่างโอ้เนี่ยครับมีต้นพยุงมีต้นเอาย่างหน้า
ครับ
เอาแสดงว่ามีไม้ป่าหลายๆอย่างเนาะครับเนาะโอ้นะครับ
ก็ปลูก 3-4 อย่างครับพยุงยางนาตะเคียนทองมะค่าโมง
โอ้ครับครับ
ประดู่ป่า
เพื่อที่จะเสริมต้นยางนานะครับที่มีแล้วครับพ่อพี่น้องครับเหลียวไปทั้งบุญเห็นบ่เนี่ยปาดงามกระดอกกระเดียนะครับบ่น่าเชื่อเลยว่าในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเรานะครับจะมีพื้นที่ยางนา ที่สวยงามได้ขนาดนี้นะครับ เกิดจากการที่ท่านผอ.วีระเดชเพิ่นนะครับมองเห็นนะครับถึง เรื่องเล่าของคุณประโยชน์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้เนาะนะครับและนอกจากนั้น เห็นบอกว่าท่านผู้อำนวยการครับเอาแดดจักหน่อยเนาะครับแดดหงายจักหน่อย <laughs> ครับ อีก3ไร่ที่เหลือครับอีก3ไร่ที่เหลือท่านผอ.มีความคิดว่าจังไหนครับนี่อยู่โซนทั้งพุ่นครับโซนทั้งพุ่นนะครับพ่อพี่น้องครับทั้งป่าหญ้าทั้งพุ่นครับผมมื้อนี้มีทีมงานนะครับมาในการมาออกแบบวางแผนนะครับในการสิบริหารจัดการพื้นที่ต่างๆต่อไปครับผม
3 ไร่นี่ก็ สิเฮ็ดเป็นหม่องอยู่หม่องเซาแหน่
ครับ
แต่ว่า วางไว้ว่าบ้า บักทุเรียนบ้านเฮาเนี่ยมันคือแพงแท้
โอ้บักทุเรียน
สิลองเบิ่ง
ครับ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งหมายถึงว่าจะเอามาปลูกที่นี่
ทดลองครับ
ทดลองที่นี่นะครับ
ก็จะลองดูว่าถ้าเราจะมีความสามารถเหมือนเขาไหม
ครับ
เพราะมันต้องใช้ความเพียรพยายามจริงๆ
ในความคิดผมนะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรไป ศึกษาแล้วก็ไปถ่ายทำคลิปต่างๆอยู่แต่ละพื้นที่ผลปรากฏว่า ไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟก็มีลักษณะดินคือกันนี่แหละครับท่านผอครับมีลักษณะของดินลักษณะของ พื้นที่ต่างๆนี่คล้ายๆกันเลยเสียมๆเลยคล้ายๆเลยนะครับดังนั้นนี่ผมคิดว่าน่าสิได้การเลยทีเดียวนะครับซึ่งจังหวัดขอนแก่นนี่เฮามีไปที่ปลูกทุเรียนเราได้ผลมีเห็นแน่ไป
ก็มีอยู่ครับมีอยู่มีคนปลูก ได้ตอนนี้ผู้ลางคนก็ เหลืออยู่20-30 ต้นนึงนะปลูก70-80 ต้นก็เหลืออยู่30 30นี่ผมก็ว่าว้าย คันแม่นมันรอด30 ต้นนี่ถือว่ามหาศาลแล้วครับ
เออ อืมเออ ครับครับ
ครับ
ซึ่งในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอีกประมาณจัก3-4ไร่เนี่ยผมคิดว่าอีกได้หลายต้นพอสมควรเนาะ
ครับ ครับ
นะครับเอานี่คือสิ่งที่เพิ่นสิ
ครับ
เฮ็ดในอนาคตนะครับเพิ่มเติมจากพื้นที่ป่า7ไร่
ครับ
นะครับแล้วก็พื้นที่ในการปลูกไม้ผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเน้นทุเรียนนะครับ
ครับ
ต่างๆเนาะร่วมกันนะครับแล้วก็เอา
ครับผม
ท้ายสุดนะครับก่อนที่ผมที่กับทีมงานนะครับมื้อนี้มีทีมงานของท่านผอ.วีระเดชนะครับในการเพิ่นสิเตรียมความพร้อมนะครับในการสิเอาเชื้อ เห็ด
ครับ
น้ำเชื้อเห็ดนะครับ แฮปปี้มัชรูมจากแฮปปี้การเกษตรนะครับนำมาลงสำหรับมื้อนี้เนาะ
ครับผม
บาดนี้ก็เลยอยากสิเอาท้ายสุดอยากสิเรียนถามท่านผอ.ว่าในพื้นที่ตรงนี้10ไร่นะครับในการบริหารจัดการสิเฮาเว้าถึงกันนี่ ท่านมีความคาดหวังหรือว่าอยากให้หม่องนี้มันเป็นหม่องจั่งใดครับในความคิดในอนาคตต่อไปครับ
ครับ สิ่งที่คาดหวังอาจจะไม่คาดหวัง
โอ้ครับ
อีกประเด็นแรกก็คือ ตอนนี้นี่ ตีหนึ่งตีสองนี่
ครับ
จะมีชาวบ้านเข้ามาหาเก็บเห็ด
โอ้ คือเพิ่นมาแล้วว่าซั่นพี่น้องเราบ่ได้รับเชิญ
มาแล้วไทพี่น้องป้องปายเฮามาแล้ว
เออ ครับ
ถือว่าเป็นเจ้าของสวนนำกันว่าเถาะไป
เออ ครับครับครับ
เออเฮาก็บ่ว่าหยังเอาเลยพี่น้องมาหาเก็บหาไปกิน
เออครับ ครับ ครับ
เฮาถือว่าเฮาเพิ่นได้กินเฮาได้บุญ
คือสรุปแล้วพี่น้องครับตอนนี้เนี่ยเกิดเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เกิดแล้วครับ
เห็ดละโงกเห็ดปวกแล้วก็เห็ดป่าทุกชนิดนะครับอยู่หม่องนี้แล้วพี่น้องมาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสอง
ครับ ไฟมองๆแม่งๆ <laughs>
เออ เออครับ
อันที่สองครับ
ครับ
ที่คาดการณ์ที่คิดไว้คือ เราก็อยากจะทำป่าตรงนี้นี่ให้มันเป็นป่าที่อยากจะให้ทุกคนเห็นว่า ถ้าเมืองไทยเราเนี่ย พี่น้องประชาชน ชาวบ้านทุกคนช่วยกันปลูกป่าไว้เนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้ประเทศไทยของเราไม่แห้งไม่แล้ง
เออครับ
นะฮะมีต้นไม้มีต้นอะไรต่างๆเกิดขึ้นมันก็จะทำให้เรามีความ ประเด็นที่3 ก็คือ
ครับ
ทุกคนปรารถนาสุดคือความสุขครับ
โอ้ความสุขครับสุขโอ้แม่นๆครับ
ความสุขทางจิตใจความสุขทางการได้ปฏิบัติได้ทำ ซึ่งคิดว่าเราไม่ได้หวังผลว่าเราจะต้อง ไป ได้เงินได้ทองอะไรมากมาย
อืม
บอกซื่อว่าเก็บเห็ดละโงกได้ จัก กิโลนึงนี่ก็แกงสู่กันกินก็แซ่บแล้ว
ก็แซ่บแล้ว
มัน
นี่คือความสุข
ครับ
โอ้ความสุขที่ยั่งยืนเนาะโอ้
คันแกงก็กินผู้เดียวบ่เป็นเด้อบัด
ครับผม
คันแกงก็ กินนำกันกับพี่น้องหลายๆคนมันจั่งแซ่บ
เออ โอ้ครับๆๆโอ้ครับๆครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่ท่านผู้อำนวยการวีระเดช
ครับ ผอ.ขวัญชัย ครับ
ซาตานะครับเพิ่นมีความคาดหวังนะครับกับพื้นที่ตรงนี้เนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ
ครับ
การที่มีป่าเพื่อสิให้เกิดความอุดมสมบูรณ์เอาแนวสมัยเก่ากลับขึ้นมาคือความอุดมสมบูรณ์บ่ครับท่านผอเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
เอาเห็ดเอาป่า
ครับ
เอาน้ำเอาหยังต่างนะครับ
แม่นครับ
เอาความอุดมสมบูรณ์กลับขึ้นมาคือเก่านะครับ
เรา จะไปหวังตั้งแต่โลกยุคโลกาภิวัตน์
อืม <laughs> เออ
โลกไอ้ยุค ดิจิทัล
ดิจิทัลต่างๆ
Disruption หรือหยังหลาย
เออ เออ
ให้กลับคืนมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเราสมัยพ่อสมัยแม่เราอยู่
เออ เออ เออ
มันมีความสุข
เออ
มันเฮ็ดให้อุดมสมบูรณ์
เออ
ลงไปนาเห็นปลาเห็นกุ้ง
ครับ เออ
เดี๋ยวนี้คันลงไปนาก็ปลาก็บ่เห็น กุ้งก็บ่เห็น
ฮวกก็บ่เห็น
บักหอยอีปูก็บ่เห็น
เออตั๊กแตนก็บ่เห็นแล้ว
บักหอยเชอรี่ก็บ่เห็น <laughs> เพราะว่ามันหมดญ้อนหยัง
บ่เห็น เออ เออ
ญ้อนสารเคมีครับ
ครับอืม
คุมื้อนี้คันเข้าไปไร่ไปนานี่ ป่าใดนาใด บ่ใส่สารเคมีนี่เป็นตาอยู่ตากินเดะครับ
ครับ ครับ
คันลงไปแล้วมิดจี่หรี่มีแต่ยาฆ่า
ครับ
หญ้านี่มันก็บ่ไหว
ครับ
ครับ ผมอยากจะให้เชิญชวนพี่น้องเราทุกคน
เออ
ให้เฮ็ด เกษตร
ครับ
เป็นเกษตรอินทรีย์
ครับ
เป็นเกษตรที่สามารถ พึ่งพาเจ้าของบ่ต้องให้รวยหรอก
ครับ
ให้อยู่ให้กิน ให้พออยู่พอกิน คันมันเหลือจากพออยู่พอกินก็ แบ่งพี่แบ่งน้อง
ครับ
แกงเห็ดระโงกหม้อหนึ่งเนี่ย มันแบ่งกันได้กินมันมีความสุขเดะครับ
ซ เออซดน้ำโก๊กๆเนาะครับโอ้ได้การได้การครับผม
ได้พี่ได้น้อง แม่นครับอาจารย์ผอ.ขวัญชัยครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับท่านผอเพิ่นว่าคือเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวแล้วเนี่ยเพิ่นก็สิได้มาเฮ็ดเถียงนาน้อยอยู่นี่ครับ
แม่นครับ
เพิ่นว่าอาจสิเป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับนี่เพราะว่าอยู่พื้นที่นี่ติดถนนพอดีเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีเอาจั่งใดก็เอา
<chuckles>
ให้ท่านผอ.วีระเดชบอกถึงเรื่องพิกัดนิดหนึ่งเพื่อพ่อพี่น้องป้องปายนอกจากสิมาเก็บเห็ดแล้วนะครับ พี่น้องป้องปายหรือว่าผู้ที่มีความสนใจอยากสิมาเบิ่งพื้นที่ ป่ายางนาที่สมบูรณ์ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นเฮานี่
ครับ
อยู่พื้นที่หม่องนี้คือหม่องใดก็ครับ
คือถ้าเราแล่นรถมาจากทางในเมืองขอนแก่นเนาะ สิไปทางน้ำพองนี่
ครับ ครับ
มันก็อยู่ติดถนนมิตรภาพนี่แหละครับ
โอ้ขับรถวุ่นวันวุ่นวันอยู่
เลย เลยบ้านเลยโคนม
อืม
เลยโคนมมานิดหนึ่ง
ครับ
เลยป้ายโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน3มา นี่แหละครับมาเรื่อยๆ
อืมครับ
บริเวณนี้ก็สิสังเกตเห็นมี ไทพี่น้องเราขาย พวก หม้อพวกขายสินค้าเกษตรอิหยัง
ขายสินค้าการเกษตรอยู่ข้างๆทาง
ข้างทางนี่แหละครับ
ครับผมครับ
แต่ว่ามันสิรกนิดหนึ่งเด้อ ป่าผมมันบ่ค่อยได้เบิ่ง
<laughs>
รก คันเข้ามาคันบ่เห็นก็ค่อยๆแอบๆซอมๆเอา
เออ ครับ ครับ
<chuckles>
เอออันนี้เบื้องต้นเนาะแต่ว่าอันบัดนี้ที่แน่ๆคือ
ครับผม
อยากสิคุยกับเพิ่นก็สามารถโทรศัพท์หาท่านผอ.เพิ่นได้ครับหมายเลขโทรศัพท์ฝากเพิ่นเนี่ยครับผม
<laughs> เออเอาอยู่บ่
เอาครับเอาจักหน่อยอยู่ครับเพิ่นอยากพูด
หมายเลขโทรศัพท์ก็081
ครับ 081ครับ
872
872
9954
9954ครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนเพิ่นอาจจะอยู่ต่างจังหวัด อาจจะอยู่ต่างภาคต่างประเทศนะครับเป็นแฟนคลับของแฮปปี้การเกษตร Channel เพิ่นอาจอยากสิฮู้ข้อมูลต่างๆเนาะ
ครับ
แต่ว่าท่านผอ.ก็คันมีโทรศัพท์โทรมาหายังมือยังขึ้นท่านผอ.ก็ <laughs> เอาก็ยินดีเนาะครับเนาะ
เอาเป็นว่าเว้าพูดคุย
ครับ
พูดนัวหัวม่วน
โอ้ครับ
แลกเปลี่ยนประสบการณ์
ครับ
เนาะ
ครับครับเอา
นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ครับผม
จั่งซั้นดีกว่าครับ
ครับเอาบาดนี้ผมกับทีมงานพร้อมแล้วครับบาดนี้สิทำการเตรียมความพร้อมในการลงเชื้อเห็ดแล้วเด้ครับบาดนี้
ครับผม
เอาครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับต้องขอขอบบุญขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการวีระเดชซาตานะครับ
ครับ
ในนามของแฮปปี้การเกษตร Channel นะครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวีระเดชซาตาเป็นอย่างสูงครั
คร บขัอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
บครับครับขอบพระคุณครับครับครับเอาพ่อพี่น้องครับ นั่นก็คือ เรื่องของวิสัยทัศน์นะครับหรือความคิดความอ่านของท่านผู้อำนวยการวีระเดชซาตาครับผู้อำนวยการอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่นะครับของจังหวัดขอนแก่นนะครับได้หลายโรงนำกันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากท่านเป็นผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งบริหารจัดการสถานศึกษาได้ยอดเยี่ยมแล้วนะครับเพิ่นยังมีความสนใจทั้งด้านการเกษตรนี้เป็นส่วนที่ เป็นอหย่างที่น่าคิดนะครับดังนั้นก็เลยฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะเอาสำหรับตอนนี้นะครับเอา คุณตาคุณยายนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมความพร้อมนะครับเอาครับสวัสดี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 ครับเอาทีมงานเนาะครับเนาะ สำหรับตอนนี้ครับเพิ่นกำลังเตรียมความพร้อมครับ ในการสิ เตรียมพื้นที่นะครับในการเอาน้ำเชื้อ เห็ดละโงกน้ำเชื้อเห็ดปวกน้ำเชื้อเห็ดไข่นะครับน้ำเชื้อเห็ดเพาะแฮปปี้มัชรูม จากแฮปปี้การเกษตรนะครับมาหว่านสำหรับมื้อนี้เนาะ สำหรับตอนนี้พายุก็เข้ามาพอดี แล้วก็นอกจากนั้น พื้นที่ต่างๆครับตอนนี้7 ไร่ครับพ่อแม่พี่น้องครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่านี่ พื้นที่โอ้เป็นตาสอนให้ครับนี่ นะครับนี่ต้นยางนาครับ หนึ่งต้นยางนานะครับ400-500 ต้นนะครับในพื้นที่7 ไร่ครับ ตอนนี้นอกจากนั้นเพิ่นก็ปลูกแซมเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับเนาะเบิ่งนะครับเป็นตาสอนให้ครับนี่ อุ้ยเบิ่งนะครับ นะครับ แล้วก็มีเห็ดเกิดขึ้นทุกมื้อนะครับแต่ว่าก็คือจัง ท่านพอเพิ่นว่านะครับมีพี่น้องป้องไปเนาะ เพิ่นกะ <laughs> ตื่นแต่เช้านะครับเนาะเอามาเก็บกะถือว่ากะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับเนาะและนอกจากนั้นเพิ่นยังมีพื้นที่โพ้นนะครับเพิ่นบอกว่าพื้นที่โพ้นตรงนี้นี่ โอ้ มีต้นไผ่นี่ออกเห็ดปวก นะครับ ขาวจากภาคนะครับอยู่พื้นที่แถวนี้เนาะ นะครับนี่พื้นที่ เห็ดปวกเกิดอยู่หม่องนี้ว่าซั่นว่าครับนี่ อยู่ต้นไผ่ตรงนี้ครับนี่โอ้นี่ครับ นี่ ลักษณะเป็นตะออกไล่ให้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่โอ้ครับ นี่แต่ละพื้นที่เนาะ นี่ส่วนพี่น้องครับเห็นรถแล่นวืนวันวืนวันอยู่นี่ ถนนจากขอนแก่นนะครับ ไปทางอุดรธานีนะครับเด้อครับทางนี้ <laughs> โอ้นะครับได้ทำเลดี กระดอกกระเดียครับเอานะครับ เอาบัดนี้เฮาจังมาเบิ่งครับเอาพื้นที่ตอนนี้ครับ นี่ครับยังเป็นพื้นที่ที่ โอ้มีความเหมาะสมครับในการที่เกิดเห็ดเนาะมีหญ้ามียูต่างๆนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเพิ่นเว้าถึงเรื่องของ การที่ เพิ่นสิปลูก ทุเรียนครับ เพิ่นสิปลูกหมากทุเรียนนะครับซึ่งผมเบิ่งจากดินแล้วนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับดิน จาก จังหวัดศรีสะเกษนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษเนาะนะครับ เบิ่งนะครับพื้นที่ป่าเนาะโอ้เป็นตะสอนให้ครับ ป่ายางนานะครับ หลายๆแถวเบิ่งแถวใดก็งามครับเบิ่งแถวใดก็งามนะครับนะครับ นะครับ นะครับ นะครับเอาซึ่งตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับสำหรับ ตอนนี้เนาะ เบิ่งใบยางนาเฮาครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ เบิ่งในกองจิ้มบึ้มอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่เบิ่งเนี่ย มันสิบ่ออกได้ยังไงครับเห็ดพ่อแม่พี่น้องครับนี่ป้าทีโตครับนี่ นี่ครับนี่โอ้ครับ คุณนะครับ นอกจากนั้นกับมีปลาฝากไว้ทั้งพุ่นอีกครับคุณนะ โอ้ยเป็นตาสอนให้ครับนะครับ เอาครับสำหรับมื้อนี้เนาะ คลิปวิดีโอ แฮปปี้การเกษตร Channel สำหรับมื้อนี้เนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับได้เห็นถึงป่า ยางนานะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์ อีกป่าหนึ่งนะครับ ของจังหวัดขอนแก่น ของภาคอีสานและก็ของประเทศไทยนะครับซึ่งเกิดจาก วิสัยทัศน์นะครับ ของท่านอดีตผู้อำนวยการ โรงเรียนมัธยมศึกษานะครับของจังหวัดขอนแก่นนั่นก็คือท่านผู้อำนวยการ วีระเดชซาตานะครับ ก็เลยให้พ่อพี่น้องป้องไปได้มาเห็นกันนะครับอีกอันนี้อีก ฟังในทั้งหนึ่งครับนี่ในการเฮาสิเฮ็ด โอ้ ดีนี่ครับ สิราดน้ำเชื้อเห็ดใส่นี่ครับนี่ เห็ดป่าทุกชนิดเลยนะครับ เอาท้ายสุดนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเด้อ สำหรับแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ ตอนนี้มีหลายร้อยคลิปแล้วครับ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ การประมง แล้วก็วิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ของพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะ อย่าลืมกดไลค์ครับ อย่าลืมกดแชร์เด้อ อย่าลืมกดติดตามนะครับ คนที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานและก็ท่านผู้อำนวยการพร้อมทีมงานนะครับ ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ เตรียมความพร้อมครับ เตรียมความพร้อม โอ้ เป็นตาออกให้ครับ เห็ดครับ โอ้